สามารถรับชมได้ทุกวัย
Max Motor
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับและนี่คือรายการ maxmotor คิดสุดยานยนต์ครับ โอ้โหวันนี้พาคุณผู้ชมมาที่สนามไทยบริดจสโตนจังหวัดสระบุรีนะครับเป็นสนามทดสอบของทางบริดจสโตนแล้วก็มาร่วมกิจกรรมนี้ครับการแข่งขัน อีซูซุยอดนักขับมือทองปีสองพันห้าร้อย มาชมนี่ครับอีซูซุยอดนักขับมือทอง สองพันยี่สิบสาม นะครับ เป็นการแข่งขันของบรรดาพี่ๆที่ เรียกว่าสิ่งรถบรรทุกนะครับมามาแข่งขันในเรื่องของขับประหยัด การควบคุมรถบรรทุกนะครับทั้งแบบหัวลากแล้วก็แบบลากพ่วงนะครับ โดยใช้รถ อีซูซุตัวนี้หัวลากตัวนี้ครับรุ่นใหม่นะครับ คุณผู้ชมครับในเรื่องของการขนส่งที่ต้องใช้รถบรรทุกขนาดใหญ่อะฮะ นอกจากความประหยัดแล้วก็ความปลอดภัยนะฮะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือผู้ขับขี่นะครับ แล้วก็ทางอีซูซุกับร่วมกับกรมขนส่งทางบกเนี่ยเขาจัดกิจกรรมเนี้ยมาประมาณสักสิบห้าปีปีนี้ก็ปีที่สิบหกแล้วนะฮะ ก็เรียกว่า นอกจากเป็นการแข่งขันแล้วเนี่ยก็ยังเป็นการปลูกจิตสำนึกในการขับขี่ของพี่ๆที่เป็นนักขับรถบรรทุกให้ขับได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับปลอดภัยแล้วก็ให้ความประหยัดกับเจ้าของกิจการด้วยนะครับ เอ่อ นอกจากเรื่องของสุดยอดนักขับมือทองแล้วเนี่ยผมมีเรื่องราวเกี่ยวกับ รางวัล Thailand Car of the Year หรือรถยอดเยี่ยมประจำปีของสมาคมผู้สื่อข่าวรถยนต์และรถจักรยานยนต์ไทยด้วยนะครับปีนี้นะนอกจากจะมีรถยอดเยี่ยมเนี่ยเขายังจะมีอีกรางวัลนะฮะก็คือรถ อี วี ยอดเยี่ยมนะครับ เราพาผู้ชมไปที่สนามทดสอบ รถของสถาบันยานยนต์นะครับเรียกว่าแอทริกที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเดี๋ยวไปดูนะครับว่าในรอบสุดท้ายของการแข่งขันอของการคัดเลือกรถ ยอดเยี่ยมประจำปีของสมาคมผู้สื่อข่าวรถยนต์และรถจักรยานยนต์ไทยเนี่ยโอ้โหมันเข้มข้นขนาดไหนนะครับส่วนการประกาศผลรางวัลจริงๆก็จะไปวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนนะครับ เดี๋ยวไปชมรายละเอียดกันได้เลยครับ
ใหม่ อีซูซุ ดีแม็กซ์ เหนือลิมิต พิชิตโลก รถบรรทุกส่วนใหญ่เป็นส่วนหนึ่งของท้องถนนในเมืองไทยครับและต้องถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจเมืองไทยอาจจะมีบ้างที่คนขับรถบนท้องถนนจะพบเจอกับรถบรรทุกบางคันขับแล้วดูแบบไม่เป็นมิตรเลยแหละครับไม่น่ารักเอาเสียเลยครับและก็มีอีกเยอะแยะมากมายขับอย่างมีระเบียบรักษากฎจราจรรวมถึงมีน้ำใจกับรถคันอื่นบนท้องถนนเชื่อว่าแบบนี้ก็พบเจอกันไม่น้อยล่ะครับทั้งในเรื่องให้สัญญาณไฟต่างๆเพื่อเตือนเพื่อนร่วมทางหรือแม้แต่ให้การช่วยเหลือกรณีรถเสียหรือเกิดอุบัติเหตุของเพื่อนร่วมทางครับ กิจกรรมอีซูซุยอดนักขับมือทองของกลุ่มตรีเพชรน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมสร้างนักขับรถบรรทุกที่มีทักษะการควบคุมรถในระดับมืออาชีพและคนขับที่มีความรับผิดชอบต่อสังคมคนใช้รถยนต์เมืองไทยอันหนึ่งครับ กิจกรรมนี้กลุ่มตรีเพชรจัดกันมายาวนานถึงปีที่สิบหกแล้วล่ะครับเป็นการแข่งขันของบรรดาพี่ผู้ขับรถบรรทุกในแบบรถหัวลากและรถบรรทุกลากพ่วงมีทั้งภาคทฤษฎีคือการทดสอบข้อเขียนเกี่ยวกับกฎหมายจราจรกฎหมายการขนส่งจิตวิทยาทักษะการตัดสินใจรวมถึงความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการใช้และบำรุงรักษารถประจำวันครับและภาคปฏิบัติเป็นการแข่งขันในสถานีทดสอบต่างๆไม่ว่าจะเป็นการขับในทางโค้งและจอดให้ตรงจุดการขับสลับช่องจอดการขับในพื้นที่จำกัดและการขับให้ประหยัดน้ำมันและปลอดภัยครับ การแข่งขันอีซูซุยอดนักขับมือทองนี้ทางกลุ่มตรีเพชรต้องการส่งเสริมทักษะการพัฒนาศักยภาพการขับขี่ของนักขับรถบรรทุกทั่วประเทศให้มีประสิทธิภาพและปลอดภัยที่สำคัญยังเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ยอดนักขับรถบรรทุกและยกระดับมาตรฐานด้านการขนส่งเมืองไทยให้ก้าวไกลสู่ระดับสากลมากยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมดิฉันอยู่กับมิสเตอร์ทาคาชิฮาตะกรรมการผู้จัดการและมิสเตอร์ทาเคชิคาซาฮาระรองกรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศของอีซูซุนักขับมือทองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะอยากจะเรียนถามท่านประธานว่าในรอบแรกนั้นมีผู้เข้าร่วมการแข่งขันกี่คนคะ
はい、えーと、今回はですね、えーと、全部でにひゃくよんじゅうろくにんのドライバーの方たち、えーと、会社数にするとにひゃくじゅうさんしゃの方たちに参加をいただいています。そのうちひゃくにじゅうにめいが、えーと、フルトレーラーのコンテスト、それと、えー、ひゃくにじゅうよんめいがですね、トラクターの、えー、カテゴリーでエントリーしている。去年に比べるとですね、倍の数の、えー、皆さんにエントリーをしていただいております。
ท่านประธานก็ตอบว่าสำหรับการแข่งขันรอบแรกนะคะมีการแข่งขันจากจังหวัดต่างๆทั่วประเทศนี่มีคน นักขับเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด สองร้อยสี่สิบหก คนนะคะ ประกอบไปด้วยประเภท สิบ ล้อลากพ่วง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คน แล้วก็ สิบ ล้อหัวลากเนี่ยอีก หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คนจากทั้งหมด สองร้อยสิบสาม บริษัท นับเป็นท่านเทียบกับปีที่แล้วแล้วมากกว่าถึงหนึ่งเท่าตัวค่ะ จากจำนวนทั้งหมด สองร้อยสี่สิบหก คนนั้นมีผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศในวันนี้ ห้าสิบ คนค่ะ ประกอบไปด้วยประเภทละ ยี่สิบห้า คนนะคะ และผู้ชนะเลิศในแต่ละประเภทจะได้รับรางวัลเงินสด หนึ่งแสน บาท พร้อมด้วยถ้วยเกียรติยศจากอธิบดีกรมการขนส่ง ท่านประธานคะ ท่านประธานช่วยกรุณาเชิญชวนนักขับให้มาร่วมการแข่งขันนักขับมือทองในปีหน้าด้วยค่ะ
えっとですね、あの、ぜひ、あの、運転のですね、 efficiency の、えー、向上とかですね、えー、能力にですね、自信のある方はぜひ、あの、にせんにじゅうよねんのイスズエクセレントトラックドライバーコンテストに、えー、参加をしていただきたいと思います。あの、私ども皆様のご参加をお待ちしております。よろしくお願いいたします。
ท่านประธานก็บอกว่าอยากจะขอเชิญชวนนักขับรถนะคะ ที่มีความสามารถและต้องการจะยกระดับประสิทธิภาพในทักษะการขับขี่ให้มากยิ่งขึ้น มาช่วยกันแสดงความสามารถให้ปรากฏในระดับมืออาชีพด้วยการร่วมการแข่งขัน อีซูซุยอดนักขับมือทองในปีหน้า พวกเราอีซูซุหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้พบกับทุกท่านในการแข่งขันของเรานะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ให้ได้ร่วม สนับสนุนกิจกรรมของอีซูซุทุกอย่างโดยอย่างดีมาโดยตลอดค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
การแข่งขันนักขับรถมือทองของอีซูซุนะครับเป็นโครงการที่ทางบริษัทตรีเพชรอีซูซุจัดขึ้นมาครั้งนี้เป็นครั้งที่สิบหกแล้วนะครับแล้วกรมการขนส่งทางบกเองก็ ยินดีที่จะให้การสนับสนุนและก็ร่วมมือโครงการในลักษณะนี้เนื่องจากว่าเป็นโครงการที่มีการแข่งขันนะครับแล้วก็เพิ่มขีดความสามารถของผู้ขับขี่รถบรรทุกขนาดใหญ่นะครับให้มีศักยภาพในการขับรถอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้วยความปลอดภัยนะครับแล้วก็ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมประหยัดต้นทุนในการขับรถต่างๆนะครับแล้วก็ทำให้ อุบัติเหตุทางถนนนั้นลดลงนะครับเพราะฉะนั้นโครงการลักษณะนี้กรมการขนส่งทางบกก็ยินดีที่ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ ครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเราก็ได้ส่งผู้เชี่ยวชาญทางด้านยานยนต์ทางด้านความปลอดภัยของของยานยนต์ต่างๆนะครับมาร่วมเป็นกรรมการในการแข่งขันและก็คัดเลือกนักขับรถมือทองแล้วก็ส่งเสริมให้นักขับรถ ทั้งหลายนะครับทั่วประเทศนะครับเข้ามาร่วมโครงการในลักษณะนี้เพื่อที่จะคัดสรรผู้ที่มีมีความรู้ความสามารถและก็ศักยภาพในการขับรถแล้วก็เพิ่มคนขับรถเก่งๆคนที่มี ศักยภาพเข้าสู่ระบบของการขับรถบรรทุกให้มากขึ้นครับ
สำหรับการแข่งขัน อีซูซุยอดนักขับมือทองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้นำรถบรรทุก อีซูซุ King of Truck ในรุ่นรถบรรทุกหัวลากรุ่น จี เอ็กซ์ แซด และรถบรรทุก สิบ ล้อลากพ่วงรุ่น เอฟ เอ็กซ์ แซด มาเป็นรถทดสอบการแข่งขันในสถานีต่างๆ ตั้งแต่รอบคัดเลือกระดับภูมิภาค จนถึงรอบชิงชนะเลิศ เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาครับ โดยผู้ชนะเลิศและรองชนะเลิศอันดับหนึ่งและสองของทั้งสองประเภทจะได้รับรางวัลเงินสด หนึ่งแสน บาท ห้าหมื่น บาท และ สามหมื่น บาทตามลำดับ นอกจากนี้เจ้าของกิจการของผู้ชนะเลิศและรองชนะเลิศอันดับหนึ่งและสองของทั้งสองประเภทจะได้รับรางวัลบัตรกำนัลอีซูซุมูลค่า สองหมื่น บาทด้วยล่ะครับ
ผมมองว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดี ที่สามารถส่งเสริมพัฒนาพนักงานขับรถนะครับ ให้มีกติกามารยาทนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ ขอชื่นชมว่าเป็นโครงการที่ดีมากครับ ผมถือว่าโครงการนี้ช่วยพัฒนาขับรถในการในส่วนที่จะในเรื่องของพัฒนาทักษะการขับนะครับ ให้รู้จักกติกามารยาท และอย่างน้อยที่สุดเขาก็ได้ไป พัฒนาในกลุ่ม เพื่อนพนักงานขับรถด้วยกันนะครับ ให้ก็มีการพัฒนาการขับรถ ทักษะการขับ การขับขี่อย่างปลอดภัย รักษากฎหมายและก็วินัยจราจรนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ผมให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากครับ
ทางบริษัทเราเองเนี่ยก็ได้ใช้ รถของ อีซูซุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วทุกคันเป็น อีซูซุหมดเลยฮะแล้วก็มีความเชื่อ ว่า อีซูซุเนี่ยเป็นบริษัทที่ดีที่สุดแล้วก็มีประสิทธิภาพสุดส่วนทาง เราที่สนใจเข้ามานะครับก็คือ อยากจะ ทราบประสิทธิภาพของเราว่าเรา มีความชำนาญในการ ขับรถแค่มากน้อยแค่ไหนครับผมต้องขอแจ้งเลยนะครับว่าตอนเข้ามาแล้วเนี่ยก็ได้ทั้ง ข่าวข่าวสารข้อมูลต่างๆมากมายมีอัปเดตข้อมูลต่างๆมากมายอย่างเช่น เทเลเทคของ อีซูซุที่ล่าสุดนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากเหมือนกันครับแล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราได้กลับมาเลยคือว่ามันเป็นการการันตีว่าคนขับเราบริษัทของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพพร้อมที่จะบริการให้ลูกค้าทุกท่านที่มาใช้บริการครับผม
สำหรับผลการแข่งขัน อีซูซุยอดนักขับมือทองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในรุ่นประเภทรถบรรทุกสิบล้อลากพ่วงชนะเลิศได้แก่คุณสัญญาพินโยจากบริษัท เอส คา เค จำกัดรองชนะเลิศอันดับหนึ่งคุณนพรัตน์จงเจริญจากห้างหุ้นส่วนจำกัดภัทรวรรณขนส่งและรองชนะเลิศอันดับสองคุณอดิศักดิ์พิมพ์สุวรรณจากห้างหุ้นส่วนจำกัดปอศักดิ์พานุ ส่วนประเภทรถบรรทุกหัวลากชนะเลิศคือคุณพัฒน์พวงแก้วจากบริษัทเกียรติธนาขนส่งจำกัดมหาชนรองชนะเลิศอันดับหนึ่งคุณสรันถาวรสังจากบริษัทปัญญาวัสดุก่อสร้างจำกัดและรองชนะเลิศอันดับสองคุณทวีพรนินแก้วจากบริษัททานสุวรรณจำกัดครับ Max Motor
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
กลุ่มตรีเพชรทุกสิ่งเป็นจริงได้
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ไม่ปล่อยให้เป็นแค่ฝัน เพราะการ เร้าใจกว่าเยอะ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ ถ้าใจเรากล้าพอ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ใหม่ ความท้าทายใหม่ไม่รู้จบ
Feel the drive.
ตัวตนใหม่ที่จะปฏิวัติทุกสิ่งที่เคยเชื่อ The Disruptor ปฏิวัติความเชื่อ All New Mitsubishi Triton.
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ใหม่ ความท้าทายใหม่ไม่รู้จบ
Feel the drive.
Max Motor ใหม่ Isuzu D-Max เหนือลิมิต พิชิตโลก ปลายเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ที่ประเทศญี่ปุ่น เขาจัดงานโชว์รถยนต์ที่ชื่อ Japan Mobility Show สองพันยี่สิบสาม ซึ่งคืองานโตเกียวมอเตอร์โชว์นั่นเองแหละครับ Japan Mobility Show สองพันยี่สิบสาม จัดระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมถึง ห้า พฤศจิกายน ณ โตเกียวบิ๊กไซต์ อาริอาเกะ เขตโคโต กรุงโตเกียวครับ งานนี้จะมีการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ๆ และรถยนต์หลายๆ รุ่นเหล่านี้ จะมีแผนนำมาเปิดตัวในเมืองไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยเช่นกันครับ ทาง Mazda Motor Corporation ประเทศญี่ปุ่นเปิดเผยรายละเอียดถึงแผนงานจัดแสดงรถยนต์ Mazda ภายในงานนี้ในธีม The Future Created by the Love of Cars หรืออนาคตที่สร้างขึ้นจากความรักในรถยนต์ครับ มีการออกแบบเพื่อถ่ายทอดความมุ่งมั่นของ Mazda ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าผู้ที่รักในการขับขี่ และรักในรถยนต์ Mazda ที่จะนำมาจัดแสดงภายในงานนั้น ล้วนเป็นรถยนต์ได้รับการถ่ายทอดปรัชญาของ Mazda ในการยกระดับประสบการณ์ความสุขในทุกการขับขี่ และการใช้ชีวิตประจำวันในทุกๆด้านให้กับลูกค้าทุกคนครับโดยจะเน้นการจัดแสดงรถสปอร์ตโรดสเตอร์ Mazda เอ็ม เอ็กซ์ ห้า ซึ่งเป็นแบรนด์ไอคอนและมีประวัติศาสตร์อันยาวนาน มีการแสดงหลากหลายรุ่นได้แก่ Mazda เอ็ม เอ็กซ์ ห้า Generation แรก ซึ่งเป็นรถที่เปรียบเสมือนต้นแบบสัญลักษณ์แห่งความยั่งยืนของ Mazda จนถึง Generation ที่ สี่ รุ่นล่าสุดที่ได้รับการพัฒนาอัปเกรดครั้งใหญ่ นอกจากนี้ Mazda ได้นำรถต้นแบบที่ได้รับการดีไซน์ให้เป็นดั่งสัญลักษณ์ของทีม Boost Mazda มาเปิดตัวครั้งแรกในงานนี้ ซึ่งเป็นการเปิดตัวครั้งแรกของโลกหรือ World Premiere ภายในงานนี้รวมถึง Mazda สอง Bio Concept ที่จะขับเคลื่อนพลังงาน Biodiesel Generation ใหม่ด้วยครับ นิสสันเป็นอีกแบรนด์ใหญ่ของญี่ปุ่นครับ โดยนิสสันมอเตอร์ได้เผยโฉมรถยนต์ไฟฟ้าต้นแบบที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าทั้งหมด โดยรุ่นแรกคือ Nissan Hyper Urban Crossover และ Nissan Hyper Adventure ครับ รถพลังงานไฟฟ้าของนิสสันทั้งสองรุ่นนี้จะเปิดตัวผ่านเครือข่ายออนไลน์ในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ รวมถึงในงาน Japan Mobility Show สองพันยี่สิบสาม ด้วยครับสำหรับ Nissan Hyper Urban เป็นรถ บี อี วี ที่สามารถถ่ายเทพลังงานไฟฟ้าจากรถยนต์สู่ที่พักอาศัยหรือ Vehicle to Home ซึ่งส่งผลให้ประหยัดการใช้พลังงานได้อย่างมาก รวมถึงระบบการถ่ายเทพลังงานระหว่างยานยนต์ไฟฟ้ากับระบบโครงข่ายไฟฟ้า Vehicle to Grid หรือ วี ทู จี ครับ โดยเจ้าของสามารถส่งต่อพลังงานไฟฟ้าส่วนเกินให้กับโครงข่าย เพื่อสนับสนุนชุมชนท้องถิ่นของตน และสร้างรายได้ในกระบวนการนี้ ระบบจัดการชาร์จอัจฉริยะจะประกอบด้วย เอ ไอ ที่สามารถชาร์จยานพาหนะ และอาคารพลังงานได้โดยอัตโนมัติ ช่วยให้มีการจัดการพลังงานที่มีประสิทธิภาพครับนิสสันมอเตอร์บอกว่าภายในห้องโดยสารรุ่นนี้ถูกออกแบบให้กลมกลืนกับพื้นที่อยู่อาศัยในเมืองได้รับแรงบันดาลใจจากกล้องสลับลาย รูปทรงสามเหลี่ยม แผงหน้าปัด และจอแสดงผลสามารถปรับแต่งได้ตามอารมณ์ของเจ้าของรถ นอกจากนี้เบาะนั่งคู่หน้าสามารถพับไปเชื่อมต่อกับเบาะหลัง เพื่อเปลี่ยนเป็นโซฟาขนาดย่อมๆเลยแหละครับนิสสัน Hyper Adventure ถูกออกแบบมาให้เก็บสะสมพลังงานไฟฟ้า เพื่อนำมาใช้ได้ทุกที่ทุกเวลา และยังคงจุดเด่นของการเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เป้าหมายหลักของ Nissan Hyper Adventure คือการรองรับความต้องการหลากหลายของผู้ที่ชื่นชอบการใช้ชีวิตกลางแจ้ง แบตเตอรี่ความจุสูงยังเป็นแหล่งพลังงานได้ถึง สอง เท่า ช่วยให้ผู้ใช้สามารถชาร์จพลังงานให้กับอุปกรณ์ต่างๆ ในการให้ความสว่างณจุดตั้งแคมป์หรือแม้แต่ชาร์จเจ็ตสกีไฟฟ้าจากคุณสมบัติการถ่ายเทพลังงาน วี ทู เอ็กซ์ หรือ Vehicle to Everything และยังสามารถจ่ายพลังงานให้กับบ้านที่เรียกว่า Vehicle to Home รวมถึงชุมชนท้องถิ่น โดยการส่งพลังงานส่วนเกินให้กับโครงข่ายไฟฟ้าที่เรียกว่า Vehicle to Grid ได้อีกด้วยแหละครับ โฉมภายนอกถูกออกแบบให้ปราดเปรียวสะท้อนไลฟ์สไตล์ที่ active ลวดลายเส้นทะแยงมุมด้านข้างที่โดดเด่นเสริมให้เห็นถึงความกว้างขวางของห้องโดยสารภายใน เสริมทิศทางการไหลลื่นของอากาศผ่านสปอยเลอร์ด้านหน้าที่จะช่วยเพิ่มสมรรถนะตามหลักอากาศพลศาสตร์ซึ่งได้รับการพัฒนาเพิ่มเติมในส่วนของกระจกที่รวมหลังคาและกระจกด้านข้างและพื้นที่แบนราบขนาดใหญ่ที่อยู่ด้านท้ายของตัวรถล้อและกันชนหน้าภายในและพื้นที่โดยสารได้รับการออกแบบเพื่อสร้างการขับขี่ในทุกสถานการณ์เป็นเรื่องง่ายและสะดวกสบายแผงหน้าปัดเชื่อมต่อกับด้านล่างของกระจกหน้ารถเปรียบเสมือนจอที่เสริมให้วิสัยทัศน์การมองเห็นกว้างขึ้นราวกับตัวรถมีความโปร่งใสครับสำหรับการเปิดตัวรถทั้งสองรุ่นของ นิสสัน มอเตอร์ ในงาน Japan Mobility Show สองพันยี่สิบสาม จะเผยแพร่ทางโลกออนไลน์ผ่านโซเชียลมีเดียและช่อง YouTube ของ นิสสัน ในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ด้วยแหละครับ Max Motor
ใหม่ล่าสุด เหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
กลุ่มตรีเพชรทุกสิ่งเป็นจริงได้
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ใหม่ ความท้าทายใหม่ ไม่รู้จบ
Feel the drive.
Honda City อี เอช อี วี ใหม่ Sport Premium กว้าง แรง ประหยัด ปลอดภัยกับ Honda Sensing แรงล้ำ ประหยัดครบ คำตอบของวันนี้
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ไม่ปล่อยให้เป็นแค่ฝัน เพราะการลงมือทำเร้าใจกว่าเยอะ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ ถ้าใจเรากล้าพอ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ใหม่ ความท้าทายใหม่ ไม่รู้จบ
Feel the drive.
Max Motor
ก้อง ไอ พี เอ็น ดับเบิลยู พี
มากันที่ Mitsubishi Motors ประเทศไทยกับการปรับโครงสร้างผู้บริหารอีกครั้งครับ โดยแต่งตั้งสองผู้บริหารระดับสูงได้แก่ คุณโนโบรุ ซึจิ ดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมการบริษัท Mitsubishi Motors ประเทศไทย และคุณเรียวอิจิ อินาบะ ดำรงตำแหน่งกรรมการรองผู้จัดการใหญ่ สายงานกลยุทธ์การตลาด สายงานขาย สายงานพัฒนาเครือข่ายผู้จำหน่าย และสายงานบริการหลังการขาย Mitsubishi Motors ประเทศไทย มีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาครับทาง Mitsubishi Motors ประเทศไทยบอกครับว่า Mitsubishi Motor Corporation ให้ความสำคัญกับประเทศไทยและภูมิภาคอาเซียน ในฐานะตลาดที่มีความสำคัญเชิงกลยุทธ์ครับ การเสริมทัพผู้บริหารในครั้งนี้จะช่วยสร้างความแข็งแกร่งให้กับบริษัท และขับเคลื่อนการเติบโตอย่างต่อเนื่องในประเทศไทย ระดับภูมิภาคและระดับโลก ประเทศไทยถือเป็นหัวใจสำคัญสู่ยุทธศาสตร์แห่งการเติบโตของ Mitsubishi Motor Corporation และเป็นศูนย์กลางการผลิตรถยนต์ Mitsubishi ที่ใหญ่ที่สุด นอกประเทศญี่ปุ่นของ Mitsubishi Motor Corporation ครับในขณะเดียวกัน Mitsubishi Motor ประเทศไทยยังได้เปิดตัว Mitsubishi Xpander ใหม่ รุ่นปี สองพันยี่สิบสาม รถ crossover เจ็ด ที่นั่ง มีการเพิ่มออปชั่นใหม่ๆ ทั้งไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ทรงสปอร์ต พร้อมระบบควบคุมเปิดปิดไฟหน้าแบบอัตโนมัติ ระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติ กระจกมองหลังปรับแสงอัตโนมัติ พร้อมด้วยแผ่นกรองอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า ครับสำหรับ Xpander ใหม่รุ่นปี สองพันยี่สิบสาม ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ต่อกันที่การตัดสินรางวัลรถยนต์ยอดเยี่ยมของประเทศไทยปี สองพันยี่สิบสาม Thailand Car of the Year สองพันยี่สิบสาม จัดโดยสมาคมผู้สื่อข่าวรถยนต์และรถจักรยานยนต์ไทย หรือสรยทครับ ขณะนี้เป็นขั้นตอนการคัดเลือกส่งรายชื่อรถยนต์ที่ผ่านเกณฑ์ทั้งหมด สิบเอ็ด รุ่น จาก เจ็ด แบรนด์รถยนต์ให้กับสมาชิกผู้สื่อข่าวสายยานยนต์โหวตเลือกรถยนต์ครึ่งหนึ่งหรือ หก รุ่นเข้าสู่การพิจารณารอบสุดท้าย ซึ่งเป็นการทดสอบภาคสนาม โดยคณะสื่อมวลชนที่มีความรู้ประสบการณ์ในการทดสอบรถยนต์ของเมืองไทยครับ คุณสุรศักดิ์จรินทอง อุปนายกสรยทเปิดเผยครับว่ารถยนต์ที่ผ่านเกณฑ์ในรอบแรกประกอบด้วย หนึ่ง บี เอ็ม ดับเบิลยู เจ็ดห้าศูนย์ อี สอง บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ วัน สาม จี ดับเบิลยู เอ็ม Tank สามร้อย สี่ จี ดับเบิลยู เอ็ม Tank ห้าร้อย ห้า Honda ซี อาร์ วี หก Honda ดับเบิลยู อาร์ วี เจ็ด Hyundai Stargazer แปด Mercedes-Benz จี แอล ซี สามห้าศูนย์ อี เก้า Mercedes Maybach เอส ห้าแปดศูนย์ อี สิบ Mitsubishi Triton และ สิบเอ็ด Toyota Innova Zenix ครับการทดสอบภาคสนามในรอบสองนั้น เป็นการร่วมให้คะแนนของสื่อมวลชนสายยานยนต์ ตั้งแต่ระดับบรรณาธิการ คอลัมนิสต์ จนถึงผู้สื่อข่าวอาวุโสที่คร่ำวอดในวงการยานยนต์ไทยมากกว่า ยี่ สิบถึงสามสิบ ปี ในการให้คะแนนตามหลักเกณฑ์ของการตัดสินรางวัล European Car of the Year ของยุโรป และ Japan Car of the Year ของประเทศญี่ปุ่น เพื่อคัดเลือกรถยนต์เพียงหนึ่งรุ่น ให้เป็นรถยนต์ยอดเยี่ยมประจำปีของประเทศไทยครับ ในการทดสอบภาคสนามทางสรยทยังได้เชิญผู้แทนจากภาครัฐ คือสถาบันยานยนต์สังกัดกระทรวงอุตสาหกรรม และผู้แทนจากสมาคมอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย ร่วมให้ข้อมูลและร่วมสังเกตการกระบวนการทดสอบและให้คะแนนในรอบสุดท้ายของคณะกรรมการอีกด้วย คุณสุรศักดิ์ยังบอกด้วยครับว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ คณะกรรมการสรยทได้มอบหมายให้คณะอนุกรรมการคัดเลือกและตัดสิน Thailand Car of the Year สองพันยี่สิบสาม ดำเนินการคัดเลือกรถยนต์พลังงานไฟฟ้า บี อี วี ที่เปิดตัวในประเทศไทย ช่วงเวลาเดียวกับการคัดเลือกรถยนต์ยอดเยี่ยม เพื่อมอบรางวัลรถยนต์พลังงานไฟฟ้ายอดเยี่ยมของไทย หรือ Thailand อี วี of the Year สองพันยี่สิบสาม ครับและรถยนต์พลังงานไฟฟ้า บี อี วี ที่ได้รับการพิจารณาคัดเลือกในรอบแรกของ Thailand อี วี of the Year สองพันยี่สิบสาม มีทั้งหมด สิบเอ็ด รุ่น ประกอบด้วย หนึ่ง บี วาย ดี Atto ทรี สอง บี วาย ดี Dolphin สาม บี วาย ดี Seal สี่ จี เอ ซี Aion Y Plus ห้า Mercedes เอ เอ็ม จี อี คิว อี ห้าสิบสาม โฟร์ เมติก Plus หก Mercedes-Benz อี คิว อี สองห้าศูนย์ เอ เอ็ม จี Line เจ็ด Mercedes-Benz อี คิว อี สามห้าศูนย์ เอ เอ็ม จี เอส ยู วี เอ ดับเบิลยู ดี แปด Mercedes-Benz อี คิว อี ห้าศูนย์ศูนย์ โฟร์ เมติก เอ เอ็ม จี Premium เก้า เอ็ม จี โฟร์ Electric สิบ เอ็ม จี Maxus ไนน์ และ สิบเอ็ด Toyota บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ ครับ ทั้งนี้การตัดสินรางวัล Thailand Car of the Year สองพันยี่สิบสาม และ Thailand อี วี of the Year สองพันยี่สิบสาม จะประกาศให้ทราบพร้อมกันในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ณ ศูนย์การประชุม The Hall ถนนวิภาวดีรังสิต กรุงเทพมหานครครับ
พูดถึงการใช้รถใช้ถนนของเมืองไทยนะครับโหเรามีทั้งรถใหญ่รถเล็กนะฮะมีทั้งรถจักรยานมอเตอร์ไซค์แล้วก็มี ผู้คนเดินข้ามถนนข้ามไปข้ามมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ในการขับขี่ก็ คนที่ขับรถใหญ่ก็ เราให้เกียรติรถเล็กหน่อยนะครับแล้วก็คนขับรถเล็กก็ระวังรถใหญ่ไว้ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่า ตัวรถบรรทุกขนาดใหญ่เนี่ยจุดบอดเขาค่อนข้างจะเยอะนะครับแม้ว่าทางผู้ประกอบการหรือผู้ผลิตเนี่ยจะมีการเพิ่มระบบความปลอดภัยให้ได้แบบมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ว่าจุดบอดยังไงก็คือจุดบอดนะครับแล้วก็อุบัติเหตุก็เกิดขึ้นได้โดยที่ไม่คาดหมายไม่คาดฝันนะครับเพราะฉะนั้น ทั้งหมดนี้เราจะได้เดินทางด้วยความปลอดภัยด้วยกันนะครับ ครับแล้วก็ในเรื่องของการทดสอบรถยนต์นะครับเดี๋ยวนี้เมืองไทยมีสนามทดสอบของ หลายๆที่นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นของผู้ผลิตรถยนต์ และผู้ผลิตยางอย่างเช่นที่ไทยบริดจสโตนเนี่ยนะฮะเขามีสนามทดสอบ ใหญ่โตที่นะครับแล้วก็มีหลากหลาย station นะครับให้ได้ทดสอบระบบต่างๆนะครับ แล้วก็ที่อย่างล่าสุดที่เราไปมาก็สนามแอทริกของสถาบันยานยนต์ที่ฉะเชิงเทราอันนั้นก็ใหญ่โตจริงๆนะครับ มีรูปแบบให้ทดสอบได้โอ้โหเยอะทีเดียวแต่ทั้งหมดเนี่ย จะเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมพัฒนายานยนต์ของเมืองไทยนะครับ ครับวันนี้ขอบคุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการ maxmotor ของเรานะครับแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณตรีเพชรอีซูซุเซลนะครับสำหรับการมาร่วมชมกิจกรรมอีซูซุยอดนักขับมือทองมาดูพี่ๆนักขับรถบรรทุกได้ แสดงฝีมือในการควบคุมรถ ซึ่งบางทีโอ้โหเรา ยากจริงๆนะฮะแคบๆก็ยังไปกันได้นะครับครับติดตามชมรายการของเราครับทุกวันพุธเวลาสิบครึ่งที่ช่องห้ากดไปเลขห้าแล้วก็ทางโลกออนไลน์อย่าง YouTube Channel maxmotor ที วี และเว็บไซต์ max motor thai ดอท คอม ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ